Part นี้ผมปรับระดับความยากของ AI เป็น Ultimate Competitive นะครับทุกคน คือมันก็เป็นระดับยากสุดเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าจังหวะเกมเนี่ยมันจะเร็วขึ้น เร้าใจขึ้น คลิปมันจะได้สนุกขึ้น ส่วนเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยผมก็เปิดไว้นะครับผมวันไหนเปียกวันไหนลมแรงก็อาจจะลำบากหน่อย แล้วก็เรื่องของการยิงประตู ผมปรับให้เป็น Precision ครับ Inspired by โค้ชต้ม <laughs> ที่ผ่านมาเนี่ยผมปรับโหมด Assist ตลอด ก็คือกดยิงไปเถอะโอกาสที่เข้ากรอบเนี่ยมันสูงมาก แต่การยิงแบบ Precision เนี่ยมันจะเป็นการยิงแบบกึ่งอัตโนมัติครับทุกคน ยิงยากกว่าเดิมต้องกะระยะและน้ำหนักการยิงด้วยตัวเอง ถ้าแม่นคือแม่นเลย ถ้าไม่แม่นคือเหี้ยเลยนะครับผม ถ้าใครนึกภาพไม่ออก ไอ้สม ทักษะประสบการณ์ผมอะผมว่าผมถึงอยู่นี่เป็นไง
Promising forward burst.
กูโชว์เลยเสาไกลนะเสาไกล
It's the composure now. Oh, he really should be putting that one in.
หลายคอมเมนต์จากสตาฟโค้ชช่องเราเมื่อคลิปก่อนๆพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าน้าสันติไม่เหมาะที่จะเล่นระบบตีตะกะครับ <laughs> เพราะว่า DNA ของน้ามันคือการเข้าทำเร็วแบบโบบะ ผมพูดตรงๆเลยนะทุกคน ผมโคตรเห็นด้วยเลย แต่ในเมื่อผมกลับมาคุมทีมเก่าแล้วเนาะก็เลยแบบอยากท้าทายอยากลองทำอะไรที่ไม่เคยทำไง ถ้าให้ผมเปลี่ยนแนวทางเปลี่ยนปรัชญาการทำทีมนะ ผมว่าเปลี่ยนโค้ชง่ายกว่า นี่ <laughs> อโมริมกูดิสันเอางี้ผมให้เกียรติสตาฟโค้ชทุกคน เอาเป็นว่าเราเจอกันคนละครึ่งทาง ผมขอพิสูจน์ตัวเองจนจบฤดูกาลนี้ว่าผมสามารถ setting ระบบตีตะกะให้ทีมชุดนี้ได้ ถ้าปีนี้เราจบพรีเมียร์ลีกต่ำกว่าที่ 5 ฤดูกาลหน้าผม run direct ฟุตบอลเลย เพราะว่าอย่างที่บอกฤดูกาลแรกผมจะเน้นสร้างไปก่อน ปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยัง เดี๋ยวผมขยับสติลเลอร์มาแทนตอเรล่าเลยนะครับทางขวา เพื่อให้เมย์กับเรเกียเล่นเกมรุกสบายขึ้น ง่ายๆแค่นี้เลย และใครก็ตามที่กดไลค์คลิปนี้นะครับ ผมขอให้ปีใหม่นี้คุณได้ไปเที่ยวปีใหม่กับคนที่คุณชอบนะครับพรีเมียร์ลีกนัดแรกของวันนี้ครับเอเวอร์ตันปะทะเชลซีในวันที่ฝนพรำซะด้วย โอ้โห เจิมเลย เจิม AI ใหม่นะครับผมแล้วพิกฟอร์ดเดี๋ยวนะ <laughs> เราขายพิกฟอร์ดให้เชลซีเหรอที่ผมลืมไปแล้วเนี่ย เอาแล้วมึงอย่ามาทะลึ่งเหนียววันนี้นะ และนี่ก็คือตารางคะแนนอัปเดตล่าสุดนะครับอุ้ยอันดับนี้เรากำลังขี่กับเชลซีเลยนะ ถ้าเราชนะได้เนี่ย แต้มเราก็จะเท่าแมนยูนะครับผมเฮ้ย เอาหน่อยครับนะ ถือว่าเป็นของขวัญช่วงสิ้นปีให้กับแฟนๆเอเวอร์โตเนียนนะครับ อ่ะมาแต่ยัง <laughs> ทางเชลซีมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับทุกคน กัปตันฝั่งเขาเนี่ยคือจอห์นพิกฟอร์ดเว้ย ส่วนฝั่งเราเนี่ยคือดาบิด เดกยา อารมณ์เหมือนแบบเราไล่หัวหน้าคนเก่าไปเป็นหัวหน้าที่ใหม่อะเนาะ แล้วเราก็จ้างหัวหน้าคนใหม่มา อะไรของกูเนี่ย อ๋อ กูเป็น CEO ไง <laughs> เกมเริ่มแล้วนะครับผม แล้วเอาเชลซีมาพลาดง่ายครับ ยังไงมีเอาลืมบอลไปนิดนึงแต่ยังมาได้ แจ็คเมย์ คือพอพื้นมันเปียกแล้วกะจังหวะยากที่หายเลย ต่อเลล่าครับ ให้มาที่ฮันเตอร์ จัดระเบียบร่างกายกันงงๆนะวันนี้ เกมมันเร็วครับ ยังไม่ชินนะ คนพากย์ก็ต้องปรับ tempo การพากย์ใหม่ด้วยนะ อุ๊ย โยกสวยครับ ตอเรล่า ปาด โอ้โห ช่อง โอ้โห โอ้โห โอ้ ยิงอย่างเลดเลยว่ะลูกนี้ มาเลสก้ายังออกมาดูให้แน่ใจว่านั้นใช้การยิงจริงหรือ โอ้โห เอาเขาเรียกว่าฝึก precision shot โอ้โหเสียบเสาเข้าไปเลยครับรอนนี่ เฮ้ยก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่ว่าขับรถเกียร์ออโต้มาตั้งนานเกียร์กระปุกก็ขับได้นี่นา <laughs> โอ้ลูกนี้สติลเลอร์แทงสวยครับเหลี่ยมแบบเลือกมุมยิงได้เลยนะครับผมแต่ว่าเกือบหลุดกรอบเหมือนกันนะ บอลต้องให้กันน้ำหนักแรงนิดนึงนะครับวันนี้ โอเคหลอกสวยนั่นแหละ ไปครับเม เหงาชิบหายเหงาชิบหาย โอ้โหเปิด โอเคได้อยู่ ยังไงต่อยละ อุ้ยกลาง เกี่ยวขวาแล้วจริงโอ้โหช้าไปครับฮันเตอร์เกือบไปแล้วครับฮาเมอร์จังหวะนี้น่าจะโยนแล้วแหละครับ เดกอารับสบายครับ ให้แจ็คเมย์ กระชากเลยจาน เสียเหลี่ยมโอ้โห โดนกูบอกเลยภาคนี้ไม่น่าจะมี buff ใบแดงหรอกมั้งเอาเหลืองโอเค คอนเนอร์ลองเปิดไปที่ว่างดิแล้วโคกให้เข้ากรอบไม่เข้าครับจังหวะนี้ช่วงทดเจ็บหมดแล้วครับเพราะฉะนั้น play นี้เราต้องเอา play นี้เราต้องเอา
Nope.
เอา กูก็นึกว่ามันจะติดแอ่งน้ำไงจะเปิดสุดเส้นหลังไม่ได้ครับแล้วก็จบครึ่งแรกที่ฮิลดิกิสันครับผม มาดิมาดิมาดิ โอ้โห ยังไงครับ ยังไงครับ มาแล้ว overload กันโอ้โห โอเคไป เม ลากโอ้โหบอลมันไม่เชื่องตีเลยแต่ก็ยังมาได้ครับเม โอ้โหมันนอนรอเหมือนรู้อนาคตอะแต่ไม่เป็นไร เล่นเร็วไปครับซิลเลอร์โอ้ยยังไงครับ ยังไงโอ้มันล้ำมาดิ ล้ำเอา ล้ำไหมวะ ไม่มีธงจาก linesman นะครับเอาเว้ย บอลช่วงท้ายครึ่งหลังเป็นของเราครับซิลเลอร์ ไปเรเกียเติมสวย ให้ง่ายๆดีโฉบแล้วยิงหนีประตูไปก่อนแล้วปัดได้ครับพี่ฟอร์ดโอ้โหเหนียวชิบหายน้าสันติเปลี่ยน3คนเลยนะครับผมดริบบิ้งอังกาลูกาบูทนะครับ ลงมากินเวลาแหละนะแต่ก็กินได้ไม่มากดริบบิ้ง โอเคเอ้ย ยังไงครับ3นาทีเป็นของเราสักลูกหนึ่งคงไม่เสียเอ้ยให้ไม่ดีครับดริบบิ้งแล้วผู้ตัดสินยังไงจางครับ3แต้มของเอเวอร์ตันครับผมประเดิมนัดแรก part นี้โอ้โหคือเกมเร็วขึ้นเนี่ย มันเหนื่อยกว่าเดิมนะทุกคนไหนจะการเล่นการคิดการพากโอ้โหเองเจโลสติลเลอร์ก็ MVP แหละครับผม5นักเตะที่ติดทีมชาติทีมเรานะครับผมก็ตามนี้เลยครับแต่อังก้านี่มีข้อเสนอดีๆติดต่อมาเยอะเหมือนกันนะไอ้หนุ่มนี่มีของนะเนี่ยกลับกันฮันเตอร์แม่งไม่ค่อยมีใครสนใจเลยเดี๋ยวนะเด็กมันมาทุกวันที่5แล้วโอ้โหตารางเราว่างอะไรขนาดนี้วะเนี่ยเอ้ย ไปลุ้นพร้อมกันเลยว่าเด็ก ชุดต่อไปเนี่ยจะ work ไหมเพราะว่า part ที่แล้วคือไม่ได้เลยนะครับผมอุ้ยเดี๋ยวลืมผมจำได้ว่า staff แชทช่องเราบอกให้ลบนักเตะพวกนี้ออกนะครับผมตัวที่เราไม่ต้องการนะเพื่อที่จะเป็นการเพิ่มสล็อตให้กับเด็กรอบหน้าจะได้มีโอกาสเจอเด็กเก่งๆเยอะขึ้นใช่ป่ะงั้นลองเอาออกให้หมดเลยนะครับผมแล้วคือพักตั้งเป็น10 วันแบบนี้เนี่ยนักเตะมันจะพัฒนาการอะไรวะอ๋อ <laughs> นึกว่าตัวเองเล่นแมนยูอยู่ยังว่ากูไปแพ้เชลซี 0-3 ตอนไหนวะเนี่ยอ่ะมาดูเด็กกันครับก่อนไปเจอกับเบรนท์ฟอร์ดรับ role ใหม่ของโรนี่ฮันเตอร์ก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคลตะเกาะเพิ่งฝึก Target Forward เสร็จนะครับถ้างั้นโปรแกรมต่อไปก็อันไหนอะที่มันฝึกน้อยๆโอ้โห7 week เดี๋ยวนะมึงเป็นมิดฟิลด์ใช่ไหมเนี่ย Shadow Striker ใช้เวลาแค่7 week นะครับอ่ะจัดไปอันไหนใช้เวลาฝึกน้อยสุดก็อันนั้นแหละอายุยังน้อย stat ยังขึ้นได้อีกเยอะนะครับผมอ้อและที่สำคัญตอนนี้สตาฟโค้ชของเราเนี่ยมันเป็นสีทองเว้ยสกอร์ฟิลนะครับผมแตกฉานเรื่องติกิตากาเรียบร้อยทำให้เด็กในตำแหน่งกองหน้าเราเนี่ยมันจะเติบโตเร็วขึ้นนะครับแล้วโอ้โหสตาฟใหม่มาโอ้โหมาร์คบิลสตันมิดฟิลด์ skill 5 ดาวมาสิครับจัดเลยแล้วคือเป็นสีทองด้วยนะครับผมนอกจากนั้นก็จะมีเดี๋ยวนะมี expert อีกแล้วสตาฟใหม่ๆเข้ามาสมัครงานกันเต็มเลยว่ะอันนี้ expert กองหน้านะครับผมจัดไปตอนนี้ผมจ้างจนเต็มอัตราแล้วนะครับผมโอ้โหแดงน่ากลัวจัดบอกเลยว่าทีมหลังบ้านเราโอ้โหดูดิ เหลืองอารามแล้วดูลูกทีมเราครับโอ้โห สีเหลืองนี่มันสบายตาดีเหลือเกินมาไปดูเด็กกันทุกคนรอบนี้หวังว่าจะว้าวนะครับกู๊ดแมนวาซันก็ยังคงแห้วเหมือนเดิมนะครับสำหรับอังกฤษแต่ว่ากู๊ดแมนนี่ก็ คนดีคนดีฝรั่งเศสว่าไง ว้าวเดี๋ยวนะภาษาฝรั่งเศสออกเสียงบลินหรือเปล่าไม่แน่ใจใครมีความรู้ก็ชี้แนะได้นะครับผมโอ้โหเหมือนจะได้2ตัวเลยนะไม่สิ3ตัวนะครับผมลุยเวดีเอนี่เอามาก่อนเลยแต่ไม่รู้นะว่าเป็นกองหน้าหรือกองกลางสตาฟโค้ชกูก็มั่วใช่ไหมน่าจะอารมณ์เหมือนฮันเตอร์ป่ะที่แบบว่ากลางก็ได้หน้าก็ได้นะครับผมอ่ะดึงไม้หมดเซ็นเข้าไปโหค่าเซ็นสัญญาแม่งแพงอยู่นะแต่เรายังไม่หมดครับเรายังเหลือแคนาดาอยู่ยังไงจ๊ะ โอ้ แตกขอดูแบบเรียง overall หน่อยสิ66เยอะสุดรองลงมา64นะครับ ADA หน้ามันเหมือนใครวะผมรู้สึกคุ้นแปลกๆนะครับแต่ว่ามีความเร็วอ่ะฮะมี slide tackle มึงเป็นกองหน้าใช่ไหมหรือเป็นกลางไม่รู้อ่ะแต่ short pass start เยอะขนาดเนี้ยผมว่ามีโอกาสเป็นกองกลางมันจะ work ไหมวะเนี่ยโอ้โหดู อาจจะติดโค้ชต้มมาแต่จะบอกว่าค่าพลังแบบนี้มันก็ไม่ได้ว้าวนะมีใครอีกเมื่อกี้ที่ดึงมา ไหนดูซิไอ้นี่ก็โอ้ทำไม pace proven มันเกลื่อนจังวะเนี่ยเอาอีกแก pace proven อีกแก โอ้โห ดูเหมือนจะว้าวอ่ะ3ตัวนี้แต่ก็ไม่อ่ะตามธรรมเนียมครับวันนี้เวดีเอก็จะได้สตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับผมไปดูมาแล้วมันเป็น CM ไว้ทุกคนเล่นกลางรุกได้กลางธรรมดาได้แล้วก็ริมเส้นได้แต่ว่าเล่นหน้าเนี่ย-2จะไปยืนกลางรับแทนซิลเลอร์กับตอริล่าก็ไม่ได้นะครับลบเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ให้ยืนซ้ายแทนเมสซี่แล้วกันนะครับวันนี้สำหรับกิจกรรมรับน้องใหม่และนี่ก็คือเดบิวต์ของเขาครับโอ้โห หน้าแกแต่เด็กมาดู11ตัวจริงของทางเบรนท์ฟอร์ดครับมาในระบบ 4-2-3-1 อย่างที่ทุกคนคุ้นเคยกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นเคเลเฮอร์นะครับผมโอนเยกาเฮนโดดัมสกัดโอ้โหกล้องก็จับเหลือเกินใจกูไม่ดีเลยเนี่ยเพราะเอาจริงตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะให้มันเล่นตรงไหนนะครับผมใส่เบอร์ 44 ไปก่อนเผื่อจะพาทีมจบอันดับ 4 นี่เป็นไง <laughs> โอ้โหไม่เอานะแบบ 4-4 เป็น 8 เนี่ยไม่เอานะ เอา บอลเป็นใจสวยครับเมย์ยังไงขวาเติมเร็วหน่อยสวยไปครับซิลเลอร์ลากแซงวิ่งแข่งกันเอง <laughs> วิ่งแข่งกันเองไปก่อนแล้วตัดเข้าในฮันเตอร์แต่งแล้วยิง เรียบร้อยครับผมโอ้โห2 นาที 1-0 ครับรอนนี่ฮันเตอร์ครับผมจัดให้ทุกครั้งที่เลือกมุมเนี่ยหวาดเสียวทุกทีเลยนะ <laughs> กาผิดนิดเดียวนี่มันไม่เข้านะทุกคนโอ้โหแต่ก็ไม่คณามือผมหรอกเข้าเราต้องเอาหน่อยขิงหน่อยเรียกความมั่นใจ <laughs> โอ้ต้องบอกว่าจากจังหวะมั่วตัวกันจากแดนตัวเองนะครับผมมาจบที่รอนนี่ฮันเตอร์ครับ เฮ้ย เลวิสเคลลี่ ดวลกับเรเกียเอ้ยรอดดักชิบหายแล้วมึงมิดพื้นเลย <laughs> ดัมสการ์ดครับ เลวิสเคลลี่โอ้โหโอ้โหยอมเหอะโดนขนาดนี้ยอมเหอะครับนะ ชาเด้ครับผมอย่าหาทำเด้อ Ultimate Competitive เนี่ยยากชิบหายเลยดูครับเคาะปั๊บแปะเรียบร้อยพลิกหายครับผม เวรีเยโอ้โหดูเชิงการหลอกสวยไป เฮ้ย ไม่ได้เล่นง่ายก่อนอ้าวแล้ววิ่งเลยแบบนี้เอ้ยฮันเตอร์ เสาไกลมันไม่มีตัวไม่งั้นนี่ครอสไปนี่ได้ลุ้นเลยนะครับผม เวรีเยครับ ดึง ให้ซิลเลอร์กระแทกเร็ว เติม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 นั่นแหละดียิงยัดเลยแล้วโอ้โหปัดได้ครับเคเลเฮอร์ แฟรงค์โอนเยก้าครับ ยกเปลี่ยนมาซ้ายโอ้โห หาบอลไม่เจอบอกเลยแนวรับเอเวอร์ตันตอนนี้ สับโยกเอายังไงหมุนอีกโอ้ยพ่อซีดาดินซีดานคืนมาโอเนก้า โอ้ยมันจะเอาจนได้นะนี่ทรงแบบนี้โอ้ยสวยโดนไปยังไงข้างหน้า วิ่งแซงมาลูก ไปแล้ว มาครับ อูโถ 2-1 จากเจแม็กแจ็คเมย์ครับจังหวะสวนกลับที่ต้องบอกว่าทำโดยสัญชาตญาณ <laughs> ไม่มีการวางแผนใดๆนะครับผม DNA ล้วนๆ ดีครับเคลียร์ไปไม่ได้ตั้งใจเคลียร์นะลูกนี้ลั่น <laughs> มงคืนมาครับดัมสกัด มันก็ยัง มันไม่เสียโมเมนตัมเลยอ่ะกินแปลกๆนะเกมนี้ ชาเด้โอ้โหนี่ไง มาได้ไงวะน่ะตรงกลางโอ้โห เนลสัน ยังไงโอ้โหโอเค อย่างน้อยบีบให้มันยิงยากก็น่าจะช่วยได้หรอวะเอาแล้ว ปัดวางซ้ายมงสวยมากเมดิเยและฮันเตอร์ยังสู้ได้ยกโอ้โหเต็มตีนว้าโจ้ยแล้วดูครับทีมเรานี่กระหน่ำยิงเข้าไปพยายามเน้นให้ตรงกรอบที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าโอ้3เซฟของเคเลเฮอร์ครับผมทำให้เราไม่ได้ประตูที่3ครับ โอเค อันนี้ ไม่ได้ต้องซ้ายว่ะเมดิเย ยังไงลูก ยัดดีตอนนี้น่าเติมสวยมากละครับลูคัสยิงเรียบร้อย 3-1 ครับจากลูคัสโซเดล่าแล้วก็น่าจะเป็นประตูแรกในสีเสื้อเอเวอร์ตันครับ โอ้โหแหมประตูแรกยิงด้วยน้าสันติก็ดีใจแล้วครับผมดิวที่กูคุยตั้งนานยิงได้สักทีนะ โอ้โหแต่ว่าเป็นคนที่ช่วยเกมรับเยอะมากนะแต่ไม่ค่อยได้ออกกล้องเท่าไหร่นะครับ <laughs> เอาจบเกมการแข่งขันครึ่งแรกครับ ปาร์ตมองเอาขวากูว่าแล้วเห็นวิ่งมาแต่ไกลเสียแน่ๆแล้วเสียจริงด้วยนะครับดัสการ์ดโยกอ้าวตามมาเอาคืนได้ครับปาร์ตยังไงครับเมย์ให้ตรงกลางซิลเลอร์โยกหลอกแล้วออกเมย์โยกหลอกแล้วออกเมย์เรียบร้อยครับ4-1โอ้โห ไม่ได้ยิงเยอะขนาดนี้มานาน26ประตูโอ้โหจาก30เกม เป็นสำรองที่ยิงเยอะมากทั้งที่หลังๆมาติดตัวจริงแล้วนะแต่ผมยังติดภาพว่าเขาเป็นอะไรอยู่เลย <laughs> โอ้โหจบคมครับแจ็คเมย์นี่แหละ precision ถ้าเกิดว่าคนยิงเก่งอะนะมันก็จะคมหน่อยนี่ <laughs> เหี้ยพลาดไปกี่ลูกแล้วขออนุญาตเอา BDA เล่นแทนปาร์ตนะครับส่วนปาร์ตเนี่ยโยกไปเล่นทางซ้ายแทนนะยังไม่กล้าเปลี่ยนออกเผื่อเบนฟอร์ดแม่งจังไรยิงตีเสมอมาที่สวยเลยนะครับผม อยากลองดูว่า BDA ยืนกลางแล้วเป็นไงเพราะหน่วยก้านมันดูแบบดูทรงดีอยู่นะ เฮ้ยตรงกลางทะลุมา สวยละ มาแล้วประตูแรกยังเว้ย สวย โอ้วันนี้วันของเราอะซิลเลอร์ ดีเวดีเอ ไม่รู้จะให้ใครเลือกตัวง่ายก่อนเล่นง่ายไปก่อนครับเด็กน้อยตอริล่าให้ปาร์ตชิง วิ่งช่องสวยมาก มาแล้วเดบิวต์ไปดิลุยส์เบดีเอครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหอะไรวะก็เพิ่งลงนัดแรกก็ยิงประตูแรกไง <laughs> ตอนแรกนึกว่าโอกาสครั้งแรก โอ้โหแต่ลูกนี้จับดีครับแล้วยิงนิ่มมากเกมหน้าเป็นศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับผม เราจะ3เกมเลยไหม <laughs> ต้อง3แหละเพราะว่า part สุดท้ายเราต้องเล่น4เกมนะครับผมก็น่าจะหนักพอตัวแล้วจังหวะนี้ยังไงชาดี้อ้าวสวยละบังมาแล้วครับ 5-2 แล้วเปลี่ยนตัวไปยกเซตเลยแต่คงไม่หรอกมั้งคงไม่เสมอ 5-5 หรอกมั้งอ่ะออกมาครับซิลเลอร์มาพักหน่อยยืนบื้ออะไรอยู่อะส่งทางด้านของบูธนะครับน้องตัวเล็กแล้วก็เอาบูธมึงก็ลงมาดินั่งบื้ออะไรอยู่อะ ออกกว้างดี ฝึกไว้ลูกฝึกไว้รุ่นพี่ปาร์ตคอยประคองอยู่ดี ดี โอ้ยโอ้โหระยะแค่นี้ สวยครับบูธโอ้โหการแย่งบอลนี่มันอยู่ใน DNA สวยอังก้าโฉบแล้วล้ำหน้าไหม ไม่ล้ำก็โดนเด้ เวดีเอเลือกมุมเรียบร้อยครับ6-3พี่เล่นความยากระดับอะไรครับ <laughs> ดัมสกัด โอ้ขวา อย่านะอย่าเสียเพิ่มอย่าเสียเพิ่ม รักษาความมั่นใจที่ไว้สวยกาโดแล้วฉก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 โอ้โหฉกไม่ทันสวยแล้วโดนโยกแล้วยิง แม่งก็ยิงดีจัดโอ้โห 6-3 ครับแต่ถือว่าวันนี้ทำได้ดีครับถึงแม้ว่าจะโดนยิงเยอะไปหน่อยแต่เราก็ยิงได้เยอะเหมือนกัน2ประตูจากแจ็คเมย์แล้วก็2ประตูจากเบดีเออีก2ประตูที่เหลือใครวะช่างมันจำไม่ได้แต่บอกเลยว่า MVP ก็น่าจะเป็นแจ็คเมย์ว่ะเบดีเอที่2นะครับพรีเมียร์ลีกตอนนี้เราอยู่อันดับ6นะครับผมโอ้โหแต้มเท่าแมนยูแต่ว่าแข่งเยอะกว่า1เกมนะครับเอ้ยยังไงนี่ลิเวอร์พูลผมว่าซิตี้อาร์เซนอลเนี่ยน่าจะกำลังส่งใจเชียร์เราอยู่นะครับดาวซัลโวเป็นไงตอนนี้แจ็คเมย์ยังคงนำอยู่ที่26ประตูนะครับผมรอนนี่ฮันเตอร์19โอ้โหจะได้เสื้อเบอร์9ไหมเนี่ย มันคือแจ็คเมย์มันก็ยิงห่างออกไปเรื่อยๆอ่ะสงสารมันว่ะเราอนุโลมให้ฮันเตอร์หน่อยไหมทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเป็นรองดาวซันโวได้แล้วกันถ้าสมมติว่าแจ็คเมย์มันเป็นดาวซันโวนะสงสารแล้วน้องมัน assist ไป17ด้วยโอ้โหนำโด่งอันดับ1ของลีกนะครับจอแดนพิกฟอร์ดโอ้โหย้ายออกไปแล้วได้ดิบได้ดีนะมึง average rating ยังคงเป็นนิโก้ปาร์ตนะครับลง29นัดเรตติ้งยังอยู่ที่8อ่ะถือว่าแบบโอ้โหคงเส้นคงวามากแล้วดีมากๆเลยที่เราได้เห็นซิลเลอร์ขึ้นมาอีกคนหนึ่งมีแจ้งเตือน12รายการเนี่ยดูซิว่ามีอะไรบ้างโอ้โห12อะไรวะไม่เห็นมีอะไรเลยแต่วันที่12เดือน12นี้ไข่กูมิ่งเขามีโปรลดพิเศษให้นะครับใครที่มีปัญหาหนวดล่างยาวรกรุงรังบดบังทัศนวิสัยนะครับแนะนำให้ลองจัดไข่กูมิ่งไปเล็มขนกันได้เทคโนโลยี SafeTech ของเขาจะช่วยให้ใบมีดมันไม่บาดน้องที่สำคัญใช้เสร็จล้างน้ำได้เลยทันทีนะครับเพราะว่าเขากันน้ำ 100% หลังจากเล็มขนเสร็จก็ชำระล้างด้วยไข่ cleanser ก็ฟินไม่น้อยมีให้เลือกทั้ง2สูตรไม่ว่าจะร้อนหรือเย็นทำความสะอาดล้ำลึกใช้แทนสบู่เหลวได้เลยอารมณ์เหมือนทามอยให้น้องเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะช่วยดึงน้ำเข้าสู่ผิวและล็อกความชุ่มชื่นยาวนานกว่า 72 ชั่วโมง ใครที่สนใจทั้ง 2 ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ลองไปช้อปปิ้งกันได้ ตอนนี้มีโปร 12 12 นะ กดที่ลิงก์ด้านล่างและตะกร้าปักหมุดได้เลยครับผมศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ครับ เอเวอร์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูล ถ้าลิเวอร์พูลชนะเกมนี้ได้โอกาสเป็นแชมป์นี่โอ้โหสดใสมากครับ เพราะว่าเกมการแข่งขันเนี่ยหลังจากจบเกมนี้ก็เหลือเพียงแค่ 4 นัดเท่านั้นนะครับผม อัปเดตตารางคะแนนล่าสุดครับตอนนี้แมนยูโอ้โห อะไม่เป็นไรเราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะครับวันนี้ผมต้อง counter attack ว่ะต้องเก็บแต้มเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมากดเราแน่แล้วเขาเป็นทีมที่มีเกมรับดีที่สุดในลีกด้วยคิดว่าเราจะต่อบอลสู้เขาได้ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงจับเอาตอเรล่ากับลูกาบูธเล่นกลางรับคู่กันนะครับผมเวดีเยเป็นกลางรุกแล้วก็ปาร์ตไปทางซ้ายผมรู้สึกว่าชอบมิติปาร์ตทางซ้ายว่ะมันดูแปลกใหม่แล้วคู่แข่งก็น่าจะจับทางยากด้วยแล้วมันก็จะทำให้ผมเล่นเวดีเยแบบด้วยความเป็นเด็กอ่ะผมก็จะเล่นง่ายหน่อยนะครับผมอ่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนข้างหน้าเนี่ยตอนแรกว่าจะเอาอังก้าลงแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้เป็นทีเด็ดช่วงท้ายแล้วกันเพราะว่าเรายังต้องอาศัยช่วงแบบนักเตะลิเวอร์พูลหมดแรงอะเนาะอ่ะลุยครับ role ของลูกาบูธเนี่ยก็จะเป็น holding defense นะจะไม่ใช่ build up deep lying เหมือนทางด้านซิลเลอร์นะครับผมเอามาดูครับว่าวันนี้เราจะส่งให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์เลยหรือเปล่าหรือว่าเราจะเตะขัดขาเขาได้นะครับอันนี้ผมเอาเต็มว่าผมไม่อยากให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์เท่าไหร่วะตอบด้วยจิตวิญญาณความเป็นแฟนเอเวอร์ตันนะครับ <laughs> ให้ไปที่ตอเรล่าลูคาสตอเรล่ามีปาร์ตเรียกซ้ายมือออกไปก่อนออกไปก่อนยังไงฮันเตอร์ยังไงได้หรือเปล่าไม่ได้ครับต้องคืนแม่ฮันเตอร์มันหาช่องไม่ค่อยดีเนาะในจังหวะแบบว่าวิ่งจากแนวลึกเนี่ยเอาแต่ตรงนี้ยังไงเอาจ่ายผิดตัวโอ้โหแต่ไม่เป็นไรยังได้อยู่ครับบอลอยู่ที่แจ็คเมย์เลเกียเติมมาแล้วไม่ให้ครับตรงกลางนั่นแหละโฉบเลยเวโอ้โหฟานไดแม่งเก๋าจัดโอ้โหเวียดมันโยกทีหลุดเลยนะครับผมยังไงครับฟอเรียนโอ้โหบังอุดจิ้มสวยแล้วเคลียร์ไปเลยครับอาเก้บอลปริ้นโอ้โหเดี๋ยวนะลมมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะอ๋อ25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอเค <laughs> แรงอยู่ เคลียร์ไปข้างหน้าแต่บอลแม่ง curve ออกข้างกูเหลือเชื่อนะครับซาร่ายังไงโมซาร่าให้ฟอเรนเวียสชิบหายแล้วกะพลาดเวียสเอาเวียสโอเคไปครับเกมสวนของเอเวอร์ตันยังไงครับปาร์ตล่างริมเส้นก่อนปาสามารถถึงอยู่แล้วฮันเตอร์ฝากปาร์ตเกี่ยวเล่นปาร์ตฝากเวดีเยหลุดเวดีเยเย่ โอ้ใครจะไปคิดว่าน้องมันจะยิงลิเวอร์พูลครับ 1-0 จากหลุยส์เวดีเยโอ้โหเหมือนจะไม่มีของที่ไหนได้ของเต็มกระเป๋านะครับผมโอ้โหสอดมาสวยมากครับจบด้วยซ้ายกักโปโคดี้กักโปทางซ้ายมีบาเร่ให้แม็กอลิสเตอร์เอาโหยอมลูกนี้โดนเรียบร้อยครับโอ้ชิงกันสวยจัดครับลิเวอร์พูลมอบเลยลูกนี้ทำกันสวยจริงไรอันกาเวนเบิร์กมองหาเพื่อนทางขวามีเติมให้คอนเนอร์แบรดลีย์คืนมาที่ไรอันครับฟอร์เดนเวียสโอ้โหอีซักพลิกขวายังไงขวาซ้ายได้หมดตรงนี้ต้องระวังซ้ายมาแล้วยิงเลียดโอ้โหมึงก็คมเกินอีซักครับอีซักทางขวามีตอริล่าดิยังไงโอ้โหเลือกซ้ายมาครับแม็กอลิสเตอร์อเล็กซิสม้วนพริ้วหลบไปอ้าวโหดูตรงกลางชิบหายแล้วตรงกลางกูไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ทางผู้เล่นลิเวอร์พูลเลยนะครับผมยังไงกักโปคืนเฮ้ยอย่านะอย่าจ่ายนะอย่ายิงนะอย่าได้ไหมโอ้ มันเอาตัวเข้าไปแย่งไม่ได้อ่ะจะรอให้โดนลูกที่4ยังไงอ่ะไปบูทไปนั่งเลยครับส่งซิลเลอร์ลงมาไม่ต้องน้อยใจไปหนูมันตามแท็กติกทดนาทีเดียวครับครึ่งแรกเหมือนผู้ตัดสินจะให้เล่นไปก่อนนะเอาได้ดิจัดให้ล็อกเอ้าล้มไปแล้วยังไง ล็อกมาโอ้ยาวแบบนี้ยาวแบบนี้ยาวมาดิครับโอ้โหตัดในมาตั้งแต่ปากซอยครับทิโก้ปาร์ต 2-3 ครับ โอ้โหสุดยอดเลยว่ะลูกนี้เฮ้ย ปีกที่ดีมันเป็นแบบนี้นี่เองแล้วก็จบครึ่งแรกที่ฮิวดิกินสันครับโอ้โห บอกเลยว่าวันนี้มันแน่นอนนะครับ โอ้โดนบีบแบบนี้เสร็จโจร ผมก็แกะ pressing เป็นแหมโอ้โหอังก้ามึงวิ่งเลยมึงวิ่งเลย ยังไง เอียงเรียบร้อย3-3จากอาวุชิอังก้าครับ โอ้โห ฝันได้ครับให้โกเมส โอ้ ตื่นเต้น <laughs> ตามตีเสมอได้ ขอเหอะเกมเนี้ยให้มันเป็นของกูเหอะวะไปไปดีเอ เมลากเรายังไงสุดเหยียดตามไม่ทันอังก้าฝากเมก่อนเมแทงอังก้าอังก้ารอจะหลอกออกขวาแต่ให้เมดึงแล้วจบก่อนลูกนี้ติดเซฟไปส่งเบเกอร์ครับแม็กลิเซอร์ แม็กอลิสคืน ยังไงครับ เวียส ดี คืน แทง เอ้ยเหี้ยชิบหายกดผิดโอ้แต่แก้ได้แก้ได้ไงวะจ่ายกลับมาแล้วยิงเรียบร้อยครับผมโอ้4-3ครับพี่โคพัทแล้วเสียงกูเป็นอะไรวะเนี่ย โอ้10 ประตูครับ10 ประตู10 ประตูครับ <laughs> กว่าเสียงกูจะกลับมา2 นาที 2 นาที ยังไง กูไม่ไปไหนมานะเอาแม่งมันวิ่งดักหลังอะโอ้ตายห่า ยังไง2 นาทีหมดแล้วนะ มึงอย่ามาทำอะไรแพงๆนะ เออ โอเค ผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับโอ้โหนึกว่าจะให้ corner โอ้โหไม่ดิ corner ได้ไงวะกูเตะอัดเขา <laughs> ลกไปหน่อยโอ้แต่ต้องบอกว่าเอเวอร์ตันทำแสบครับชัยชนะนัดนี้เนี่ยน่าจะทำให้เอเวอร์ตันยิ้มแย้มแหละครับเพราะว่าอันดับในตารางคะแนนก็จะขึ้นไปน่าจะไม่แน่ใจว่ะต้องไปดูแต่ที่แน่อาร์เซนอลกับแมนซิตี้นี่ยิ้มแทนแล้วครับ <laughs> ครองบอลก็ไล่เลี่ยกันนะโอกาส8 ครั้งเท่ากันแต่เราคมอ่ะวันนี้อู้เรตติ้งสุดยอดครับแต่ละองค์แมนยูเจอเชลซีเสมอแสดงว่าเรา เหยียบหัวนะครับตารางคะแนนตอนนี้เราอยู่อันดับ 6 เหมือนเดิมว่ะโอ้แต้มเท่าแมนยูครับ part หน้าก็จะเป็นตอนจบของซีซั่น1แล้วนะครับทุกคนเวลาผ่านไปไวมากเลยเนาะแล้วบังเอิญตอนต่อไปที่เป็นตอนจบเนี่ยมันจะเป็นวันเกิดผมพอดีเลยคลิปน่าจะลงวันที่14 ธันวานะครับผมแล้ว เอ้าไม่ได้เหลือ4 เกมหรอกเหรอชิบหายแล้วเหลือ5 เกม อาจจะไหวก็ได้5 เกมจะดูกันหรือเปล่าล่ะลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพราะว่าผมกลัวว่าคลิปมันจะนานเกินนะครับผม